สวัสดีค่ะ ทุกคนนาข้าวนะคะ Miss Grand พะเยา สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ แล้ววันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ View Plastic Surgery Hospital นะคะ วันนี้มาดูกันว่าจะมาปรึกษาคุณหมอแล้วก็พวกเราจะมาทำอะไรกันบ้าง
우선 매부리목 깎고 코끝은 조금 더 높이고 이런 거 하고 싶으세요? 흉터는 여기 밑선에 있잖아요. 한 삼 센티미터 정도 남아요. 삼 센티미터.
ความยาวจะอยู่ที่ประมาณสามเซน
다른 포즈 하나. 네, 좋습니다.
วันนี้วันผ่าตัดแล้วค่ะทุกคน หน้าสดแต่งตัวพร้อม let's go
ตอนนี้ของลูกค้าไม่ได้เป็นประจำเดือนใช่ไหม
โอเคค่ะทุกคนก็ไปพบคุณหมอนะคะ ดีไซน์ทรงจมูกแล้วก็ทรงหน้าอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ทุกคนตื่นเต้นมากเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะหลังผ่าตัดเสร็จแล้วก็มาอัปเดตอาการกันค่ะ
콧구멍 안쪽에
ค่ะลูกค้าทาไว้ตรงข้างในรูจมูกก่อนนะคะ
전체적으로 많이 바르시면 돼요.
ทาเยอะๆ
โอเคค่ะทุกคนนี่ก็ผ่านไปสามวันแล้วนะคะ หลังจากที่ผ่าตัดนะคะ ตอนนี้ก็อาการบวมเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยบวมนะคะ เพราะว่าเราประคบเย็นช่วง หนึ่งถึงสอง วันแรกก็คือประคบเย็นเยอะหน่อยนะคะ วันนี้ก็มาเอาสำลีออกค่ะ ได้หายใจโล่งแล้ว ตอนนี้ก็ได้เห็นแผลแล้วก็ได้เห็นลักษณะหน้าอกแล้วนะคะ ก็รู้สึกโอเคมากๆเลยค่ะ แผลสวยค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็ถึงวันที่ได้มาเลือกบรายกกระชับนะคะสำหรับใครที่ทำหน้าอกนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าหลังจากที่ทำไปแล้วต้องไปหาบราใส่เองนะคะ ใส่ไซส์อะไรเนื้อผ้าแบบไหนนะคะ ถึงจะเหมาะกับเราเพราะที่โรงพยาบาลวิวนะคะ ได้มีบรายกกระชับ ซึ่งทำร่วมกับบริษัทวีนัสนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นนวัตกรรมที่ได้เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมที่สุดในเกาหลีเลยก็ว่าได้นะคะ วันนี้นาข้าวก็เลือกสีครีมนะคะ ซื้อมา สองตัวนะคะ เพราะว่าต้องใส่ระยะเวลาค่อนข้างนานนะคะ จะได้แบบมีสับเปลี่ยนกันทุกคนสามารถเลือกได้ว่าจะสีครีมหรือสีดำหรือว่าสีครีมนะคะ ก็จะมีห้องลองให้ด้วย แล้วก็มีพี่พยาบาลนะคะ วัดไซส์หน้าอกช่วยดูว่าอะไรที่เข้ากับเรามากที่สุดนะคะ ซึ่งโรงพยาบาลวิวมีครบจบเลยค่ะ
ลงนะคะ เดี๋ยวน้องไข่เนี่ยใส่ให้รัดแน่นๆไว้นิดนึงค่ะ
โอเคค่ะทุกคนและในที่สุดนะคะ วันนี้ก็วัน consult กับคุณหมอวันสุดท้ายที่โรงพยาบาลวิวแล้วนะคะ จมูกก็ไม่มีปัญหาเลยนะคะ หน้าอกก็ไม่มีปัญหาทุกอย่างเรียบร้อยดีมากๆเลย ผ่านมาสิบกว่าวันแล้ว วันนี้เราก็พร้อมกลับประเทศไทยแล้วค่ะไว้เดี๋ยวรออัปเดตนะคะ ถึงไทยแล้วก็จะอัปเดตเรื่อยๆค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนนาข้าวนะคะ ตอนนี้นะคะนาข้าวก็ทำจมูกกับโรงพยาบาลวิวครบ สี่ เดือนแล้วค่ะ จะให้ดูทรงนะคะ อืม คือจะบอกว่าอย่างแรกเลยต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลวิวนะคะ บุคลากรนะคะ ทุกๆท่านเลยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการศัลยกรรมในครั้งนี้นะคะนาข้าวอ่ะเคยคิดว่าเคสของนาข้าวอ่ะมันต้องใช้คุณหมอที่เชี่ยวชาญมาก เพราะว่าเคยปรึกษากับคุณหมอไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือว่าที่อื่นก็ตามเขาก็บอกว่าต้องใช้แบบคนที่เชี่ยวชาญจริงๆ เพราะว่าอยากทำให้แบบหนึ่งครั้งแล้วให้มันจบปึ้งไปเลย ก็คือแบบปึ้งจริงๆนะทุกคนไม่ได้จะแบบอวยตัวเอง แต่ว่าเวลาแบบไปซื้อข้าวอะไรอย่างเงี้ยออกไปเที่ยวข้างนอก คนที่แบบไม่รู้จักเราเขาก็จะแบบมาถามขออนุญาตนะคะจมูก จมูกสวยมากเลยทำได้ทำไหมทำที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็บอกว่าชอบทรงจมูกมากๆ คือไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งตลอดสี่เดือนคือคนชมเยอะมากๆจริงๆอันนี้ก็คือแบบขอบคุณโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งมากนะคะ ที่ทำให้หน้าเนี่ยเปลี่ยนไปในทางที่แบบว่าดีขึ้นมากๆ หน้าหวานขึ้นมากๆสำหรับทรงนี้ แล้วก็หน้าอกเองนะคะ ก็ใส่เสื้อผ้าสวยมากขึ้นจริงๆ คือชีแต่งตัวแฟตมาก แล้วคนก็ชมเยอะมากว่าทรงสวย แล้วก็ขนาดอะพอดีกับตัวเองมากๆนะคะ ก็คือฟินตรงนี้มากๆนะคะ ถ้าครั้งหน้าอยากจะกลับไปแบบเฮ้ยทำงานผิวหรือว่าอยากจะแบบ นิดนึงแบบไปเพิ่มให้มันสวยขึ้น ก็ต้องกลับไปที่โรงพยาบาลวิวเลยนะคะ ใครที่ลังเลอ่ะคือไปได้เลย เพราะว่าทีมคุณหมอให้คำปรึกษานะคะ มีทุกคนคอยดูแล แล้วก็โรงพยาบาล ดูแลดี มากๆ ขอขอบคุณโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือแบบรู้สึกว่ามั่นใจ มั่นใจมากมากๆค่ะ Have a beautiful day ค่ะ